เกิดอะไรขึ้นกับผู้นำของประเทศกัมพูชาครับ หลังจากที่ชาวเน็ตเวียดนามเนี่ยไปถล่มคลิป TikTok ของฮุนเซนนะครับ คาดปมมาจากคลองฟูนันเตโชนั่นเองนะครับทุกคนครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับทำไมชาวเวียดนามเนี่ยถึงไปคอมเมนต์คลิปของผู้นำกัมพูชา เดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับพบผม Narong Channel เอาละครับทุกคนครับ หลังจากที่ชาวเน็ตของเวียดนามนะไปถล่มเม้นคลิป TikTok ของผู้นำของกัมพูชานะครับ ท่านฮุนเซนนั่นเองนะครับ คาดปมว่าเกิดจากคลองฟูนันเตโชนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ฝั่งกัมพูชาเนี่ยร้องให้ฮานอยตรวจสอบด่วนนะครับทุกคนโอเคครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนครับ หลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าขึ้นในครั้งนี้นะครับทุกคนครับ ทางรองนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาเนี่ยก็ได้เรียกตัวเอกอัครราชทูตของประเทศเวียดนามเข้ามาพูดคุยนะครับ ก็เกี่ยวกับความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมนี่แหละครับที่ใต้โพสต์วิดีโอ TikTok ของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะครับของกระทรวงสาธารณสนเทศกัมพูชาระบุไว้นะครับ แล้วก็ฝั่งของรองนายกรัฐมนตรีนะครับ และรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ให้ความคิดเห็นเหล่านั้นนะครับว่าก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อรัฐบาลและประชาชนกัมพูชา และขอความร่วมมือจากเวียดนามให้ระบุตัวบุคคลของผู้ที่อยู่เบื้องหลังคนเหล่านี้โอ้โห ให้ระบุนะครับ ให้ระบุเป็นตัวบุคคลนะครับทุกคน หลังจากนั้นครับท่านฮุนเซนก็ได้เขียนความคิดเห็นลงบน Facebook นะครับทุกคนบอกว่าผมรู้สึกประหลาดใจมากที่เห็นคอมเมนต์บนคลิป TikTok ที่ผมโพสต์ ก็ในภาพถ่ายหน้าจอที่ท่านฮุนเซนนะครับได้นำมาโพสต์ลงใน Facebook นะครับ ก็ประกอบด้วยความคิดเห็นในภาษาเวียดนามจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนที่ส่วนหนึ่งเนี่ยเขียนว่าเวียดนามเสียสละเลือดเนื้อเพื่อสันติภาพในกัมพูชา และอย่าลืมอาสาสมัครชาวเวียดนามหลายหมื่นคนที่เสียชีวิตในกัมพูชาด้วย โอ้โห สุดยอดนะครับทุกคน อดีตนายกรัฐมนตรีครับในปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานสภาสูงนะครับ และยังคงมีอิทธิพลอยู่มากในประเทศ ยังถูกเรียกว่าหุ่นเชิดจีนและผู้ทรยศ หลังจากนั้นครับท่านฮุนเซนเนี่ยก็ยังได้กล่าวอีกว่าเขาสงสัยว่าสาเหตุของการโจมตีดังกล่าวน่าจะมาจากโครงการคลองฟูนันเตโชที่ถูกเสนอและได้รับการอนุมัติในสมัยที่เขาเป็นผู้นำรัฐบาลนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคลองดังกล่าวเนี่ยที่เชื่อมระหว่างกรุงพนมเปญกับชายฝั่งอ่าวไทยนะครับผ่านทางแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงคาดว่าจะได้รับการพัฒนาโดยบริษัทจีนมูลค่า 1,700 ล้านดอลลาร์ คนเวียดนามที่เข้าไปคอมเมนต์นะครับก็น่าจะมาจากโครงการดังกล่าวนี้แหละครับที่สร้างความวิตกในเวียดนามนะครับเนื่องจากพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงที่เป็นที่อยู่ของประชากรราว 17.4 ล้านคนอยู่บริเวณท้ายน้ำและอาจได้รับผลกระทบรุนแรงจากโครงการและท่านฮุนเซนเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าที่มองว่าโครงการเนี่ยเป็นหนึ่งในมรดกยิ่งใหญ่ของเขานะครับกล่าวเมื่อเดือนก่อนนะครับว่ากัมพูชาจะไม่เจรจากับเวียดนามเรื่องคลองและเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมก็เขาได้เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งการก่อสร้างโดยเร็วที่สุด ต้องบอกเลยว่าฮุนเซนเนี่ยขึ้นสู่อำนาจในรัฐบาลที่ตั้งโดยเวียดนามเนี่ยหลังจากกองกำลังของเวียดนามบุกเข้าประเทศในช่วงปลายปี 2521 นะครับและโค่นล้มการปกครองของเขมรแดงได้อย่างรวดเร็ว กองกำลังเวียดนามเนี่ยยังคงอยู่ในกัมพูชาต่อไปอีก 10 ปีและต่อสู้กับกองโจรเขมรแดงที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ชายแดนไทยด้วยนะครับทุกคน ฝั่งของกัมพูชาและเวียดนามเนี่ยเป็นพันธมิตร เดียวกันนะครับที่เหนียวแน่นมาหลายทศวรรษเลยทีเดียวในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะครับกัมพูชาเนี่ยก็จะเอ็นเอียงไปทางจีนมากขึ้นนะครับที่กลายเป็นแหล่งการลงทุนหลักของประเทศ ฝ่ายกัมพูชาก็ให้การสนับสนุนจีนในการทูตโดยเฉพาะในปี 2559 นะครับที่กัมพูชาเนี่ยขัดขวางข้อเสนอของผู้นำอาเซียนในการยืนหยัดร่วมกันต่อสิ่งที่หลายประเทศในภูมิภาคเนี่ยมองว่าเป็นการอ้างสิทธิเหนือดินแดนที่ไม่ยุติธรรมของจีนในทะเลจีนใต้นั่นเอง ที่แท้เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้เองนี่ครับทุกคน หลังจากนั้นครับท่านฮุนเซนก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบความคิดเห็นดูหมิ่นบนโซเชียลมีเดียนะครับและทางฮุนเซนก็ได้กล่าวอีกว่าผมไม่แน่ใจว่าคนเวียดนามเหล่านี้เป็นใคร ผมขอให้ทางการกัมพูชาร่วมมือกับทางการเวียดนามสอบสวนคนที่ดูหมิ่นผมนี่ครับก็เป็นขอท่านฮุนเซนได้ระบุไว้นะครับ ก็ทั้งเวียดนามเนี่ยมีหน่วยงานที่ควบคุมการแสดงความคิดเห็นสาธารณะบนอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับที่มักมุ่งเป้าเนี่ยไปในความคิดเห็น ต่างๆภายในประเทศทั้งทหารและตำรวจของเวียดนามก็ต่างมีหน่วยงาน หน่วยสงครามไซเบอร์เพื่อปราบปรามการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและพรรคคอมมิวนิสต์ที่ปกครองประเทศด้วยนะครับทุกคน จากนั้นครับฮุนเซนก็กล่าวว่าเขาไม่ได้กล่าวหาว่าผู้นำเวียดนามเนี่ยใช้คนเหล่านี้ดูถูกเขานะครับ ก็ ไม่ได้กล่าวหานะครับทุกคน อย่างไรก็ตามก็ยังคงไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับ จากรัฐบาลเวียดนามต่อความคิดเห็นของ ท่านฮุนเซนนะครับทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผู้นำกัมพูชาเนี่ยตกเป็นเป้าในการโพสต์ความคิดเห็น บนอินเทอร์เน็ตนะครับที่เชื่อว่ามีต้นทางมาจากเวียดนาม ในช่วงปี 2559 ถึง 2560 นะครับ ก็ทางผู้นำอดีตผู้นำฮุนเซนเนี่ยได้รับความคิดเห็นในเชิงลบเนี่ยหลายพันข้อความบน Facebook มากๆนะครับทุกคน และได้ขอให้ เงียนฟูจองนะครับ เลขาธิการพรรคของเวียดนามเนี่ยเข้าแทรกแซงเพื่อหยุดความเห็นเหล่านั้นด้วยนะ โอ้โห ผมจะบอกว่าผู้ติดตาม Facebook นะครับของท่านอดีตผู้นำฮุนเซนนะครับ มีผู้ติดตามถึง 14 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับทุกคน แล้วก็บน TikTok เนี่ยมีถึง 925,000 คนติดตามเลยจริงๆ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับทุกคน คนใช้ Facebook นะครับเป็นแพลตฟอร์มสื่อ สังคมออนไลน์เนี่ยยอดนิยมสูงสุดในทั้ง 2 ประเทศเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมด้วยนะของ TikTok ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ของหนุ่มสาว แล้วทุกคนดูครับนี่ครับเป็นคอมเมนต์ของ ชาวโซเชียลของเวียดนามนะครับ ที่ได้ไปถล่มคอมเมนต์ของอดีตผู้นำ ฮุนเซนนะครับของกัมพูชานะครับ ทุกคนโอ้โห เป็นภาษาเวียดนามทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคน เยอะจริงๆ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าเรื่องราวกัมพูชากับเวียดนามเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ส่วนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก็คอมเมนต์ดีๆด้วยนะครับ ทุกคนโอเคครับแอดก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Narong Channel สวัสดีครับผม